หนึ่งนะ โปโลแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
ปวดอีกอ่ะ เนี่ยค่ะ
ไปไหนเอ่ย
ไปโรงพยาบาลค่ะ
ประมาณอะไร
สินแพทย์ค่ะ
เดี๋ยวมีปืนไหมเนี่ย
นี่
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยเสียวอ่ะ
โปโลหน้าเสียวมากโปโลหน้าเสียว
ขอชักว่าวได้ไหมขอชักว่าวออกไลน์ได้ไหมเสียงคุยเมื่อกี้
โปโลโปโลเสียงปืนเมื่อกี้เสียวปะ
เสียวมากไปไหนอ่ะ
อืม
มีปืนไหม
หน้าเสียวแล้วเขาเป็นดาดอีกแล้วมีปืนไหมอะงงปะ
โอ้ยเสียวไปอ่ะ
ถามกูมีปืนไหม
โอ้ยเสียวโอ้ยเสียวเบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จโอ้ยเสียวเบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จ
กูใส่ชุด อีสัตว์อีเหี้ย มาถามกูมีปืนไหมมึงงงไหม นะกูดูมีปืนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครมีปืนเถื่อน ขอซื้อ ได้ไหมจ๊ะ
โปโลถ้าเมื่อกี้มึงร้องเพลงนี้นะ <laughs> ไม่เล่นเลยนะกูโดนรวบเลยนะรวบตึงเลยนะอีสัตว์ คุณพี่กูโดนรวบตึงเลยนะคุณพี่ นี่นะมึงเงียบอีสัตว์ดีนะให้เงียบ
ไม่ตอนที่เขาถามว่ามีปืนไหมอ่ะหนูจะพร้อมร้องเพลงเลยนะ
อืม
ปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนั้นอะปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนี้อะปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนู้น
เออเมื่อกี้มึงน่าจะแซวนะโปโล
อ้ายอะเดี๋ยวก็ตกใจตื่นอย่างนี้เลย
งานดีมากโปโล เสียวเลยอ่ะเสียวเลยอ่ะมีปืนไหมอ่ะเขาบอกว่ามีปืนไหมเสียวเลย
เสียวเลย เสียวอะ คือถ้าถามอีกอะหนูเสร็จเลยนะหนูก็ตัวกระตุกเลยนะหนูพูดจริง
<laughs> เสียงเขาเสียวเนาะ
ๆเออถ้าตำรวจจะทำเพื่อประชาชนขนาดเนี้ย
แต่เขาปิดหน้าโปโลแต่หุ่นดีนะหุ่นดีแต่เขาปิดหน้ามึง
ห้ามเสี่ยวกับข้าราชการค่ะมันผิดบาป มันดูไม่ควรนะเขาเป็นข้าราชการนะ
<laughs> แต่เขาปิดหน้า เราชอบมาตั้งอะไรตรงนี้อีกแล้ว ตั้งทุกวันตรงเนี้ย ในซอกหลืบเนี่ย